I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
IG ลิซ่า Blackpink พุ่งแรงเกินต้านมากค่ะ กับยอดล่าสุด 67 ล้านคนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ยังคงเดินหน้าเป็นที่สุดของไอดอลเคป๊อปเกาหลีใต้ที่ทรงอิทธิพลและมีผู้ติดตามทาง IG มากที่สุดค่ะสำหรับลิซ่าลลิสามโนบาล สมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง Blackpink ค่ะ โดยล่าสุดค่ะ สดๆ ร้อนๆ ยอดผู้ติดตาม Instagram ของลิซ่าตอนนี้ทะลุไปถึง 67 ล้าน follower เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ครองสถิติในฐานะศิลปินเคป๊อปที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องค่ะ บอกเลยว่าเธอเกิดมาเพื่อทุบทุกสถิติจริงๆค่ะ
I was looking in the darkness for something to hold on. Found you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love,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  I'm in